มอบทองออสสิริสบอกรักให้ in love สองทองคำแท่งดีไซน์ใหม่พิเศษ Every Moment of Love ลายหัวใจสีชมพูหวานแหวว ลายหัวใจสีแดงโรแมนติก ทองคำแท่ง Special Gold Design ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถมการ์ดอวยพรทุกออเดอร์ เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อคลิกเลย
โอเคครับ
พอดีผมได้เจออะไรบางอย่างนะครับ ที่ต้อง
อ๋อ
ต้องเตือนให้ท่านได้ระวังนะครับผมก็คือว่า
ครับ
ณ ปัจจุบันเนี่ย อ่า ตัวของราคาทองคำนะครับ มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เรารู้กันเนาะนะครับ
อืม ครับผม
โดยปกติแล้วราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็ตามมาด้วย อาร์ เอส ไอ หรือไม่ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ก็ต้องบ่งบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นนะครับ
อืม
แต่ณตอนนี้นะครับที่เรา เอ่อ เราแสดงให้ท่านเห็นเนี่ย เราโชว์เรื่องของ อาร์ เอส ไอ กับตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ ปรากฏว่าที่ท่านเห็นนะปัจจุบันเนี่ยราคามันขึ้นจริง ราคาทองมันขึ้นจริงนะ แต่
ครับ
อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันบ่งสัญญาณผิดปกตินะครับผมปกติมันก็จะบวกตามเนาะนะครับ
อืม
แต่รอบนี้มันขึ้นตัวของ
ครับผม
Bearish Divergence มาทั้งคู่นะ ทั้งอาร์
อืม
เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เลย มันเป็นสัญญาณที่บอกว่า
ครับ
เฮ้ย มันมีโอกาสนะครับ ที่จะเห็นการกลับตัวนะ ระวังนะ
ครับ
เออ ระวังดีๆนะครับ การกลับตัวแบบนี้บอกได้เลยว่าอันตรายสุดๆนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมถึง ถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าถ้าเราไปย้อนดูในอดีตที่ผ่านมานะครับผม ในอดีตแบบลึกๆยาวๆเลยนะครับ ในกรณีที่แบบเกิดเหตุการณ์นะครับ ในลักษณะเดียวกันเนี่ย รอบก่อนเนี่ยก็จะเห็นภาพเนาะ ตรงนี้ในโซนตรงนี้ ทั้งคู่เนี่ยจะเห็นภาพเดียวกัน อันนี้เกิดแค่ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ยังยุ่งขนาดนี้เลยนะครับ ผมก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันบ่งชี้ว่าเฮ้ยราคาเนี้ยมันสูงนะนะครับ แต่ราคาแถวช่วงวันที่ สามสิบ เดือน สิบ เนาะนะครับ มันขึ้นมากกว่า แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ตาม หมายความว่ามันก็เกิดในฝั่งของ เอ่อ Bearish Divergence นั่นแหละนะครับผม พอเกิด Bearish Divergence เนี่ยรอบนั้นเนี่ยทองจากเคยอยู่แถวประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยใช้เวลาเนี่ยประมาณสักเกือบสองสัปดาห์นะครับ ลงมาจุดต่ำสุดที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ บอกก่อนนะว่าถ้าเห็นไอ้แบบเนี้ยมันเห็นได้ได้ยากแต่เห็นได้ แล้วการลงมันแรงๆอ่ะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ให้ระวังด้วย แล้ววิธีการระวังไม่กล้าซื้อไม่กล้าขายไม่ใช่ครับ วิธีการระวังคือการตั้ง stop loss ที่ที่สำคัญเนาะหลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วจะตั้งยังไง ผมบอกว่าถ้าใครถ้าเมื่อเช้าอ่ะใครตามผมมาตั้งแต่ประมาณสามสามเนาะ stop ตอนเนี้ยคุณควรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า อืม แล้วถ้าเกิดว่าหลุด ยี่สิบเจ็ดอ่ะต้อง short เพิ่ม แค่นั้นเลยครับ วิธีแค่นั้นเลยทำง่ายๆนะครับผมเพราะว่าการเกิดสัญญาณแบบนี้ดูไม่ดีจริงๆนะครับโอเคอ่ะเรื่องของทองเพิ่มเติมนิดนึงเนาะนะครับว่าเฮ้ยใครซื้อซื้อได้ไม่เถียงไม่ไม่ไม่ว่าอะไรกันเลยนะครับแต่การซื้อของท่านทุกครั้งที่ซื้อนะครับแนะนำต้องระวังเพราะว่าตอนนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวออกมาแล้วถ้ามันกลับตัวแบบลงแรงๆจริงอ่ะโอ้โหผมบอกเลยว่าระวังเลยนะครับถามว่าโอกาสที่จะเป็น false break หรือ false แบบไม่ลงจริงมันก็มีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับว่าจริงหรือไม่จริง
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง